มาค่ะ เราครบ หนึ่ง เดือนของการเปิดตัว iPad ตัวใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วใช่ไหมทั้ง iPad Air เอ็ม ทู แล้วก็ iPad Pro เอ็ม โฟร์ แล้วนะคะ เป็นไงกันบ้างล่ะซีเชื่อว่าหลายคนได้จับจองเป็นเจ้าของกันแล้วนะคะ แต่ว่าคนที่ยังไม่จับจองหรือรอรุ่นต่างๆ อยู่อย่างเช่นรอตัว Cellular มันก็เปิดตัวแบบช้ากว่านิดนึงใช่ไหมคะ จริงๆ สอง ตัวเนี้ยซีได้ทำรีวิวให้ดูไปแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูย้อนหลังกันได้ ตั้งแต่ตอนทำคลิปเปิดตัวไปก็มีคนถามเข้ามาในคอมเมนต์ใต้คลิปกันเยอะวันนี้นะคะ ต้องบอกว่ารวบรวมทุกคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นอยู่ใน Facebook YouTube นะคะ หรือว่า TikTok ที่เป็นคำถามคนถามบ่อย แต่ละคำถามซีจะพยายามตอบให้ดีที่สุดครอบคลุมที่สุด แต่บางข้ออาจจะเป็นความเห็นและความรู้สึกส่วนตัวจากการทดสอบด้วยนะคะ เชื่อหรือไม่ตามวิจารณญาณของตัวเองได้เลยค่ะ
แถมยังมีโปรโมชั่นดีๆที่ห้ามพลาดจาก TrueDtac มาฝากด้วยก็ยังไงดูให้จบแล้วกันเนาะ
คำถามที่หนึ่ง ถ้าคุณซื้อมาขีดขีดเขียนเขียนทำงานเอกสารจำเป็นจะต้องติดฟิล์มไหม และถ้าจำเป็นจะต้องใช้ฟิล์มแบบไหนดี อันนี้ดูเป็นคำถามที่ไม่เกี่ยวข้องกับ iPad เท่าไหร่นะคะ ถือว่าตอบรวมกันทั้ง Air และก็ Pro เลยละกันนะคะ ก่อนอื่นต้องขอบอกว่าจอของ iPad ค่อนข้างแข็งแรงและทนทานต่อแรงขีดข่วนได้ดี ถึงดีมากเลย ต้องบอกว่าการติดฟิล์มบางทีเนี่ยมันอาจจะทำให้จอภาพเรามองไปสีมันจะดูหม่นลงนิดหน่อยไม่สดใสเท่ากับฟิล์มทั่วไป ก็เป็นข้อเสียที่ต้องแลกมากับการติดฟิล์ม ส่วนตัวซีต้องบอกว่าซีไม่ค่อยติดฟิล์มกับหน้าจอ iPad ในยุคหลังๆเลยค่ะ เพราะว่าพอซีซื้อเคสที่เป็นเคสหุ้มหน้าหุ้มหลังมันเรียบร้อยแล้วอะค่ะ กางมาเราอยากจะพร้อมใช้งานได้เลย โดยที่เราไม่ได้รู้สึกว่ามันต้องมาแปะอะไรค่ะ ดังนั้นถามซีว่ามีความจำเป็นไหม ก็ใช้อยู่กับปากกา Apple Pencil ก็ไม่เห็นจอมีขีดข่วนหรือเป็นรอยอะไรขนาดนั้น ดังนั้นเนี่ยแทบไม่มีปัญหาเลย แต่ถ้าคุณกังวลรู้สึกว่าแบบอยากทนุถนอมมันเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยติดไปเลยค่ะ เพราะจริงๆ ฟิล์มในประเทศไทยเนี่ยมีขายหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อและราคาค่อนข้างถูกมากๆเลยค่ะ ดังนั้นก็เลือกเอาตามความพอใจของแต่ละคนเลยค่ะ อันนี้มาจากคุณอัธวุฒินะคะ ถามว่ามีข้อมูลเรื่องของ Fast Charge ของ iPad Pro ไหมว่าใช้ได้สูงสุดประมาณกี่วัตต์ ตอบเลย iPad Pro เอ็ม สี่ ค่ะ สามารถรองรับ Fast Charge ได้ด้วยระบบ ยู เอส บี พี ดี พี ดี ย่อมาจาก Power Delivery หมายถึงการชาร์จผ่าน ยู เอส บี ซี นั่นแหละค่ะ ซึ่งชาร์จได้สูงสุด สามสิบ วัตต์ ที่จะชาร์จจาก ศูนย์ถึง ร้อย ในเวลา สอง ชั่วโมง แต่ถ้าสงสัยว่าคุณซีครับ ถ้าผมมีที่ชาร์จที่จ่ายไฟได้มากกว่านั้นแบบ หกสิบ วัตต์ยัดเข้าไปใช้กับ iPad ได้ไหม ก็ขอบอกว่าใช้ได้สิคะ ใช้ได้เลยค่ะ แต่ iPad จะยิงไฟเข้าเครื่องของเราในการชาร์จ สามสิบ วัตต์เท่าเดิม ไม่ว่าคุณจะใช้หัวอะไร ไม่ได้ทำให้เร็วขึ้น ไม่ต้องห่วงว่าจะเกิดความเสียหาย ใช้ได้เหมือนกันค่ะ คำถามนี้ถามว่า Apple Pencil รุ่นใหม่ใช้กับ iPad Pro สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสอง ได้ไหม เป็นคำถามยอดฮิต แต่ต้องบอกว่าสั้นๆ ไม่ได้ค่ะ น่าเสียดายมากที่ไม่ได้ เหตุผลเป็นเพราะว่า iPad Pro ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยอย่างที่ Apple เขาบอกว่าเขาภาคภูมิใจมากในการที่ทำ iPad Pro หรือ iPad Air ตัวใหม่ล่าสุดให้มันล้ำสมัย เพราะฉะนั้นการ redesign สถาปัตยกรรมภายในของตัว iPad เนี่ยไม่มี backward compatibility ด้วยทำให้ไม่รองรับ Apple Pencil ตัวเก่าว่าง่ายๆ ถ้าคุณอยากได้ Apple Pencil Pro คุณต้องซื้อ iPad ในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งมีให้เลือก สอง รุ่นคือ iPad Air เอ็ม ทู ก็ได้ หรือว่า iPad Pro สองพันยี่สิบสี่ ก็ได้ค่ะ แต่ ยกเสร็จนั่นแหละ คำถามนี้จากคุณจินวัฒน์เคโลโลนะคะถามว่า iPad Air สิบสาม นิ้วใส่กับเคส iPad Pro ได้เหรอครับ โอเคค่ะ ถ้าเกิดคำถามนี้หมายถึงใส่เคส iPad Pro รุ่น สิบสองจุดเก้า นิ้วในปีแบบ สองพันยี่สิบสอง ได้ไหม ตอบก็คือใส่ได้นะคะ เพราะว่า iPad Air รุ่นใหม่มันก็ต่างกันแค่จุดหนึ่งซีลองทดสอบในการใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไม่มีปัญหาค่ะ สามารถใช้เคสด้วยกันได้เลยค่ะ อยากได้มาดูหนังฟังเพลงจอ สิบสาม นิ้ว สุดท้ายแล้วเลือกตัวไหนดี ดูแล้วเป็นคนที่แบบไม่ได้ใช้แบบงานสเปคจัดโหดมากนะคะ แต่ปัจจัยก็คือว่าถ้าเกิดโจทย์คุณคืออยากดูให้สนุก แต่ไม่ได้ถึงกับแบบดูให้คมจัดชัดจริงอะไรอย่างเงี้ยซีคิดว่า iPad Air เนี่ยมันตอบโจทย์ในเรื่องการดูหนังฟังเพลงและใช้งานทั่วๆไปได้ดีอยู่แล้วล่ะค่ะ คือทั้ง สอง รุ่น Air กับ Pro ในปี สองพันยี่สิบสี่ ขนาดมี สิบสาม นิ้วทั้งคู่ ความแตกต่างที่ชัดเจนคือรุ่น Pro จะเป็น Tandem โอ แอล อี ดี ซึ่งเป็นจอ โอ แอล อี ดี ซ้อนกัน สอง ชั้น เพราะฉะนั้นความคมความชัดความสว่างสูงสุดพันนิต ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าสำหรับรองรับการจะใช้ professional use ต่อไปในอนาคตจัด Pro ไปเลยค่ะ คำถามถัดมาก็จะคล้ายๆกับคำถามเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้เขาถามถึงตัว Pro โดยเฉพาะใช่ไหมอันนี้ถามระหว่างรุ่น Air กับ Pro มีความต่างกันนิดหน่อยใช่ไหมคะ ถ้าแค่จะเอามาดูซีรีส์แล้วเล่นเกมใช้รุ่นไหนดีนะคะคำตอบนี้อาจจะดูกวนโอยนิดนึง แต่ก็ต้องบอกว่าอยู่ที่งบประมาณ ถ้าพูดถึงเรื่องความคุ้มค่า งบไม่สูงซีก็ยังเชียร์ iPad Air นะว่าจะเป็นตัวเลือกที่ราคาน่ารักกว่า ขนาดเดียวกันกับ Pro สิบเอ็ด และ สิบสาม นิ้วเนี่ย เอ็ม ทู ราคาค่อนข้างแรงนะคะ ทุกอย่างตั้งแต่เล่นเกมดูหนังแต่งรูป TikTok ทำได้ทุกอย่างที่คุณอยากทำแน่นอนและรองรับการใช้งานทั่วๆไปในชีวิตประจำวันค่ะ แต่ถ้างบถึง iPad Pro มันก็คือยกระดับความ professional ก็คือสุดขีดของตัวท็อปที่คุณจะซื้อหามาใช้ได้ใน iPad ยุคปัจจุบันละ นอกจากนี้ เอ็ม โฟร์ เนี่ยก็เร็วกว่า เอ็ม ทู อยู่พอสมควร แต่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องใช้ขนาดนั้นหรือเปล่า เพราะปัจจุบันที่ก่อนหน้าซีใช้ iPad Pro สองพันยี่สิบสอง เนี่ยซีก็ยังไม่รู้สึกว่ามันเกิดความหน่วงความหนักอะไรใดๆเลยนะ ดังนั้น เอ็ม โฟร์ เนี่ยมันอาจจะรองรับการใช้งานอนาคตสุดขีดจำกัดมากๆในการจะใช้ เอ ไอ หรือระบบการประมวลผลต่างๆนะคะ ซึ่งต้องบอกว่า มันก็จะมีข้อกำหนดอีกอันหนึ่งก็คือ คุณจะเลือกสเปคที่มันมีความจุเท่าไหร่ นี่ก็จะสามารถช่วยบริหารจัดการงบประมาณ สุดท้ายคือถ้าพูดถึงเรื่องเล่นเกมอ่ะก็ยังจะเชียร์ Pro เพราะว่า Pro รุ่นนี้มันได้ที่เรื่องของความบางค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณถือเล่นไม่ว่าจะเป็นเกมแบบที่มีการเล่น augmented reality นะคะ หรือว่าพกไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะสะดวกดีง่ายไม่หนักค่ะ เพราะฉะนั้นเป็น iPad Pro รุ่นที่น่าใช้มากๆในปีนี้ที่เขาคลอดออกมา เราจะอาจจะพิจารณาเรื่องของความบางเบาในการพกพานะคะ ถ้าเกิดคุณมีงบประมาณอย่างที่ซีบอกว่าดูแล้วหากมีพูดเรื่องการเล่นเกมด้วยก็ไม่รู้ว่าคุณเล่นเกมไปถึงระดับไหนนะคะ ถ้าเกิดเล่นเกมแบบโอ้โห สาม ดี สี่ ดี สวยๆ ชัดๆนะคะ iPad Pro ตอบโจทย์แน่นอนเพราะว่าได้เรื่องของความบางเบาด้วยในการพกพาค่ะ อันนี้เป็นคำถามเรื่องของการเลือกอีกแล้วนะคะ ระหว่าง Air ห้า กับ Air หก เรียนวาดรูปดูหนังเล่นเกมจดงาน แล้วใช้ความจุกะจะ สองร้อยห้าสิบหก กิก เอารุ่นไหนดีนะคะ ระหว่าง iPad Air ห้า กับ iPad Air หก ซึ่งก็จะเป็นชิป เอ็ม วัน เทียบกับชิป เอ็ม ทู เนาะอืมความรู้สึกส่วนตัวซีต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันมากถ้าคุณใช้งานในแค่ basic function ในลักษณะที่พูดมา เพราะว่า เอ็ม วัน เนี่ยยังถือว่าปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นชิปที่ทรงพลังและก็มีความสามารถสูง การใช้งานยังใช้ได้ดีแล้วก็ตอบโจทย์กับเทคโนโลยีปัจจุบันอยู่เลยค่ะ บอกตามตรงว่าถ้าเปลี่ยนเอาแค่เรื่องความแรงนะ น่าจะไม่คุ้มซีว่ามันน่าจะแบบไม่รู้สึกถึงความต่างขนาดนั้นในการใช้งาน basic ทั่วไประหว่าง เอ็ม วัน หรือ เอ็ม ทู นะคะ คือชัวร์ว่าถ้าคุณใช้เยอะๆ เอ็ม ทู มันจะแรงกว่าและคุ้มค่ากว่าแน่นอนนะ แต่ว่าอย่าง CapCut ที่ซีลองตัดแล้วลอง Export มันต่างกันไม่กี่วินาทีเท่านั้นเองค่ะ แต่คุณก็ไม่ได้พูดว่าคุณจะเอาไปใช้ในการตัดต่อหรือทำ production ในการผลิตอะไรมากนัก เป็นการใช้งานแบบจดๆเขียนๆทั่วไปแบบนักศึกษา อีกเรื่องนึงที่อาจจะลองประกอบก็คือต่างกันเรื่องภายนอกเช่นเรื่องสี ถ้าคุณชอบสีชมพู iPad Air หก คือไม่มี และก็ตำแหน่งกล้องที่ย้ายมาที่ด้านข้าง
และยังรองรับ eSIM และ Wi-Fi หก อี ที่ให้คุณเล่นเน็ตได้เร็วขึ้นด้วยนะ
รวมๆนะคะ ตอบว่า iPad Air ห้า กับ หก รุ่นไหนใช้ดีกว่า หก ดีกว่าแน่นอน แต่ถ้าเปลี่ยนมาจาก ห้า ไม่ได้จำเป็นจะต้องเปลี่ยน โอเคนะสำหรับใครอัพมาจาก iPad สี่ ชิป Bionic ลงไป หรือยังไม่มี iPad แต่กำลังจะซื้อก็ซื้อ หก ไปเลยนะคะ Air หก ไปเลยนะคะ Future Proof ของมันก็จะได้จะดีกว่าในอนาคตค่ะ คำถามข้อนี้นะคะ ถามว่าซื้อมาทำอะไรได้ดีกว่าการทำงาน art ไหม เช่นทำงานแทนโน้ตบุ๊กได้เลยไหมนะคะ เป็นคำถามตัวอย่างที่ดีนะ จริงๆ ถ้าจะตอบเนี่ยแยกเป็นสองประเด็นละกัน ข้อที่หนึ่งซีเชื่อว่า iPad แม้จะทำอะไรได้หลายอย่าง แต่มีข้อดีที่แตกต่างจากโน้ตบุ๊กที่ชัดเจนนะคะ ฟังก์ชันอันดับหนึ่งมันคือเครื่องมือในการเสพคอนเทนต์ที่กางปุ๊บเล่นแอปปั๊บ เป็นความตั้งใจแรกที่ Steve Jobs ตั้งใจว่าอยากจะให้เรากางแล้วมีจอหนึ่งเนี่ยที่อ่านง่ายๆ ดูบทความดูหนังดูวิดีโอหรือเสพคอนเทนต์เป็นตัวกลางระหว่างมือถือกับแล็ปท็อป แต่ก็จะนำไปสู่ เรื่องของการพัฒนาจนทำให้ iPad เนี่ยมีชิปเซ็ตที่ทรงพลังแซงหน้า MacBook บางตัวไปแล้วด้วยซ้ำในปีนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าการใช้งานคนเนี่ยเริ่มใช้จริงจังที่จะเอามาทดแทนการพกพาโน้ตบุ๊กกันไปแล้วด้วยซ้ำซึ่งก็อยู่ที่ประเภทของงานของคุณนั่นแหละค่ะ เพราะว่าปัจจุบันน่ะงานด้านเอกสารทุกคนไม่ได้จดจ่ออยู่กับ Microsoft Word หรือ PowerPoint ใช่ป่ะทุกคนไปจดจ่ออยู่กับการใช้ Canva ซึ่งมันก็มีแอปที่ทำได้อยู่ใน iPad ดังนั้นความคล่องตัวในการใช้งานของ iPad มันแทนที่โน้ตบุ๊กได้แล้วในปัจจุบัน แต่คุณอาจจะยังยึดติดกับการใช้งานซอฟต์แวร์บางตัวที่คุณสะดวกจะใช้กับรูปแบบเก่าๆนึกออกไหมคะ ก็แล้วแต่คุณอันนี้ก็ต้องไปชั่งน้ำหนักเนาะว่ามันเป็นจอที่เข้าสู่คอนเทนต์และแพลตฟอร์มที่เราต้องการเข้าถึงนะคะนำไปสู่เรื่องที่สองที่ซีอยากตอบด้วยก็คือเรื่องของ Apple Apple ก็มี MacBook อยู่แล้วนะคะ การจะทำให้ iPad ไปใช้งานแทน MacBook ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาคงไม่ทำแบบนั้น เพราะว่าเป็นเหมือนการขัดขาตัวเอง แล้วมันก็ไม่ได้ให้ทางเลือกกับผู้ใช้ได้เพียงพอ ยิ่งด้วยชิปล่าสุดที่มันออกมาในปี สองพันยี่สิบสี่ คือชิป เอ็ม โฟร์ อ่ะ คือเรียกได้ว่าความเร็วความแรงหรือการจบงาน production ทั้งหมดในการทำคอนเทนต์เนี่ยมันแบบทำได้เกือบทั้งหมดเลยรวมไปถึง เอ ไอ การจะแบบจะ Midjourney เสร็จแล้วเอามาแต่งภาพอีกนิดหน่อยเพื่อทำโปสเตอร์คือทุกอย่างมันสามารถทำได้จริงๆ
ข่าวดีคือ iPad ใหม่ทั้ง สอง รุ่นพร้อมรองรับ iPad โอ เอส สิบแปด และ Apple Intelligence เอ ไอ ที่จะออกมาอัปเดตเร็วๆนี้ ซึ่งจะมีฟีเจอร์เพียบ ไม่ว่าจะเป็น Math Note แอปเครื่องคิดเลขแบบใหม่ จดเลขลงไปก็สามารถแก้โจทย์เลขได้เลยทันที Smart Script ก็ทำงานร่วมกับ Apple Pencil ได้ลื่นไหลอ่านง่ายขึ้น แอปรูปภาพที่ปรับดีไซน์ครั้งใหญ่ที่สุดที่เคยมีมา และจัดระเบียบคลังรูปภาพให้อัตโนมัติ ช่วยให้ค้นหารูปได้ง่ายขึ้นด้วย
ปิดท้ายที่คำถามโบนัสนิดนึงแล้วกันนะคะ จริงๆคือราคา <laughs> คนนี้ถามมาตรงเลยแม่น ราคาเคยทำให้ดูแล้วหลายช่องทางมาก แต่เอาเป็นว่าไม่เป็นไรถามมาจะตอบนะคะ ก็คือตอนนี้มีราคาใหม่แล้วก็มีโปรดีๆแล้วกัน ลองตอบที่แตกต่างออกไปนะ เพราะบางทีคนที่นำเข้ามาขายเนี่ยรุ่นมันก็ค่อยทยอยเข้ามาโปรโมชั่นบางอันที่มันเป็นโปรพิเศษพิเศษเนี่ยมันก็เพิ่งทยอยเข้ามาเหมือนกันนะคะ ล่าสุดเราก็ปักโปรจากทาง TrueDtac มาเล่าให้ฟังแล้วกัน
เริ่มที่ iPad Air รุ่น Wi-Fi ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท มีโปรผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่านบัตรเครดิตสูงสุด สามสิบหก เดือน ก็คือจะจ่าย ห้าร้อยห้าสิบสาม บาทต่อเดือนนะคะ และรุ่น cellular เริ่ม สองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบเจ็ด บาทต่อเดือน
อันนี้ก็จะมีเครื่องใช้ไปทำงานได้ค่ะกินนะ แล้วก็ iPad Pro รุ่น Wi-Fi นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย คุณผ่อนเริ่มต้นประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทต่อเดือน
รุ่น cellular ราคาสูงนิดนึงอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท ราคาผ่อนก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ บาทต่อเดือน ราคานี้ซีเช็คแล้วดีที่สุดจริงๆ ก็คือน่าจะต้องที่ TrueDtac เนี่ยแหละค่ะ
ใครไม่มีบัตรผ่อนกับ Paynext Extra ในแอป True Money ได้เลยคือสูงสุด สี่สิบแปด เดือนค่ะ นอกจากนี้แพ็กเกจจูงใจสำหรับ iPad โดยเฉพาะนะคะ
ได้เน็ตไม่อั้น ดูฟรีความบันเทิง สิบสอง เดือนจาก True Vision Now Go Asian True ไอ ดี Plus และดู YouTube ไม่อั้นไม่เสียค่าเน็ตด้วยนะ
ใครจะ turn รุ่นเก่าเอามา turn รุ่นใหม่เขาก็มีโปรโมชั่นด้วยคือลดเพิ่มไปอีก สองพัน บาท พร้อม สมัครแพ็กเกจรายเดือนที่กำหนดนะคะ แล้วก็ดีลพิเศษอื่นๆที่คู่ขนานกันไปก็คือถ้าคุณซื้อมามันก็จะมีเรื่องของ Accessory นะคะ อย่าง Apple Accessory รวมถึงบริการดูแลคุ้มครองเครื่องอย่าง True Protect dtac Mobile Care ที่เป็นตัวเลือกนอกจาก Apple Care นะคะ ก็มีให้คุณเลือกด้วยเช่นกัน ซื้อ iPad แล้วก็ Apple Pencil Pro นะคะ ก็จัดกันได้ในราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใครที่สนใจสามารถซื้อ iPad Pro และ iPad Air ทั้งรุ่น Wi-Fi Wi-Fi Cellular ที่ True Shop dtac Shop ทุกสาขา หรือที่ TrueDtac Online Store ได้เลยนะคะ โปรโมชั่นนี้อาจจะต้องรีบแคปแล้วก็แชร์ไปบอกทุกๆคนที่ตัดสินใจที่จะซื้อนะคะ ว่าฝั่งของ TrueDtac ก็จะมีโปรโมชั่นแบบนี้ ขอบคุณแฟนๆ ช่อง ceemeagain ที่คอมเมนต์เข้ามาอยากจะบอกทุกๆคนว่าทุกคอมเมนต์มันทำให้เรารู้ว่าคุณกำลังดูคอนเทนต์เราอยู่ แล้วก็มีคำถามอะไรบางอย่างที่เราสามารถตอบได้แล้วก็เป็นการบ้านที่ดีของเราในการทำรีวิวที่ดีขึ้นในทุกๆวิดีโอด้วยนะคะ ใครสงสัยอะไรยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ให้ซีด้านล่างเลยซีจะมาพิมพ์ตอบให้ทีละคนเลยแล้วกันนะคะ บางทีก็เป็นซีบางทีก็เป็นทีมแอดมินของ ceemeagain นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งด้วยเผื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ๆ ทุกคนจะได้รู้นะคะ